สวัสดีครับหมืองซุ้มค่าหมืองุพี่น้องขาค้าตั้งมาตั้งเสียงขาะหมืองซุ้ได้ก่อขาค้าในทิกตอกและเหมืองซุ้ได้ก่อขาค้าตั้งเฟซบุ๊กกูก็ก่อคนอเมื่อได้่คาใจร้อนบนขะเตม่าหมอกลาดเหนพี่น้องเขาเกี่ยวกับลองโปรโมชั่นลองวัดเบอร์เกี่ยวกับการต่อวีซ่าย้ายวีซ่าจ้งเข้าแจงออกนะการรายงานตัวเกาิปันจะกว่าจะไดนคนอ พี่น้องเจออันยิน้มใบเลมสีเขียวและตั้งเลมสีเหลืองค่ะพี่น้องเข,ขาค่ะนอาองจะอันอหมดอายุกว่ายาวและกำลังเต็มหมดอายุมังเจอเต็มหมดปีนาค่ะนาอเข้ามาค่ะตอนต่าีเดียยืนยอนต่ออายุอาสา,นา,าีนะฮะตีกุมนีเฮาค่ะสเตตฟ,ฟรีคาเฟ่ MOU เวงเกงใหม่ค่ะเขาค่ะฮับกูลองลอง,ลองกูเมียวเมียวอันเกี่ยวกับรองแห่งการแห่งงานจอมหนังปักเปิง MOU ขโอยูค่ะน้องพี่น้อง โดยกาขันกออ่ำกาค่ะพี่น้องกุบโอเติงปางตรงตักกันเข้ามาค่ะเฮาคามีขอแนะนําปันพี่น้องเขาอันลวถูกรีเฮดอันลวอ่ำไปถูกรีเฮทหนังอื่นพี่น้องเขาเต็มเลยเสียเงินโดยตีอ่ำไปจําเป็นขานอบพี่น้องนอกที่ในเฮาคามีขอตอบมีตีเติงปางปันพี่น้องเขาค่ะเนาะค่ะอ่ากุ่โอตรงตักกันเข้ามาค่ะนอบทีกลุมณีเฮาค่ะสเตตฟรีคาเฟ่เอ็มโอยูเวงเกงใหม่ค่ะ หมายเล0 5 2 0 1 0 2 0 1เ่ยวก็ 0, 2 01, 0 8 2 7 2 6 4 2 6 0 3อำนั้นติดต่อมาดีค่ะใจลอมบุญ0 9 2 1 8 3 2 2 6 0ค่ะเ้า่ามีโป,ปรโมชั่นเปิดครับตอนปีนอกเขาค่ะมา6กอฟรี1กอค่ะแล้วก็ตีเหลือนั่นมีสุนรลดยอมบันแทง10%ขนอปีนอกหน,นอกเหลือเสนนั้นเมาก้าค่ะเตมีสูรางวันแจกปันปีนอกเขาค่ะ กว่าเลน้ำปังหลายจอมกันแทงสองวันสามคืออนเอสองึ้นสามวันข่าวอภิหนงฟรีค่ะนะฮะฟรีก็เป็นนันแลเข้ามาค่ะกุม,มนีสเตเรตฟ,ฟรีคาเฟ่ MOU เวงเกงใหม่เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยมีหวังปันขว้างในการก่อตั้งบริษัทถูกต้องยุ่มยมำเติมใจอุ่นใจไลยมาเดีเฮาค่ะข่านอภิหนงน้อง,นองวนถึงลองวัดวิววนถึงลองการต่ออ,อายุพาสปอร์ตเล่มเขียวเล่มเหลียง ววนถึงลองปัญหาแห้งการยานเมืองวนถึงเทาา่ะอุมณีสเตตรฟรีคาเฟ่ mou เวงเกงใหม่ค่ะเทาา่ะปุตสาหการกูวันจันทรต่อถึงวันศุกร์ข้าวยาม8มองต่อถึงหามองขนอกหกยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันยุดราชการ้วก,การ์พอเป็นวันยุดกอโทรเข้ามาไลน์จอมหนังเบอร์มือถือเหมือนหนัง0 8 2 7 6 4 2 6 0ออํานั้นติดต่อมาตีหมายฟงค่ะ092-1832260ค่ะ ยินดีครับตอนขนมเหมินซุงค่า